มื้อนี้วันที่ ยี่สิบเก้าเดือนหนึ่งสองพันยี่สิบเอ็ดเนาะ มีโอกาสมาเที่ยวเมืองหลวงพระบาง มาอันเที่ยวอยู่ในอันพระราชวังนะ พระราชวังเก่าของอันเจ้าชีวิตเก่าเนาะ ต้นไม้อยู่นี้อันเขาเจ้าปลูกได้หลายปีแล้ว มีกาฝากเต็มไปเบิดเลย มื้อนี้มีโอกาสได้เห็นอันกาฝากต้นมะม่วงเนาะ กาฝากหลายๆต้นเลย แต่ว่าสิถ่ายเฉพาะต้นเดียวนี้ให้เบิ่งเนาะ กาฝากมะม่วงเนาะ พวงบักใหญ่ๆเลย ต้นมะม่วง กาฝากเต็มเลยเนาะ แถวนี้ก็มีเต็ม มีแต่ต้นงามๆ ต้นนี้ก็งาม กาฝากหลายเนาะ ย้อนว่าต้นไม้ปลูกได้หลายปีแล้ว มันก็บ่ได้ว่ารักษาดีแน่ มันก็เกิดกาฝากหลาย มีโอกาสได้มาเยี่ยมมายามก็มาเที่ยวได้เด้อ เมืองหลวงพระบาง มีแต่ต้นกาฝากนะ กาฝากบักหลายๆเลย กาฝากมะม่วง ฝากอันกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ